คุณลักษณะของผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มีประสิทธิภาพเป็นเลิศ ตามระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2561 ผู้ช่วยหาเสียงหมายความว่าผู้มีสิทธิเลือกตั้งที่ได้รับการว่าจ้างจากผู้สมัครหรือพรรคการเมืองให้เข้าร่วมกิจกรรมในการโฆษณาหาเสียงเลือกตั้ง ตลอดระยะเวลาหรือช่วงระยะเวลาหนึ่ง และเป็นบุคคลที่ได้รับแจ้งรายละเอียดหน้าที่และค่าตอบแทนต่อสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งประจำจังหวัด คุณลักษณะของผู้ช่วยหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรที่มีประสิทธิภาพเป็นเลิศ 1. เป็นผู้มีสิทธิเลือกตั้งและมีสัญชาติไทย 2. ไม่เป็นข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ 3. เป็นบุคคลที่ได้รับการไว้วางใจจากชุมชน 4. มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีและเป็นที่รู้จักของคนในชุมชนหรือหมู่บ้านในเขตเลือกตั้ง 5. มีความรู้เกี่ยวกับระเบียบคณะกรรมการการเลือกตั้งว่าด้วยวิธีการหาเสียงและลักษณะต้องห้ามในการหาเสียงเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2561 และที่แก้ไขเพิ่มเติม 6. มีทักษะทางด้านการสื่อสารและการพูดเพื่อโน้มน้าวใจผู้ฟัง 7. มีความสามารถในการใช้งานสื่อสังคมออนไลน์และสื่ออิเล็กทรอนิกส์เพื่อการหาเสียงเลือกตั้ง 8. มีอุดมการณ์เดียวกันกับผู้สมัครรับเลือกตั้ง สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่าน และหากท่านต้องการรับทราบข่าวสารความรู้เกี่ยวกับการเลือกตั้ง สามารถติดตามรับชมได้ในช่อง YouTube ของผมนะครับ ในหมวดเพลย์ลิสต์การเมืองและการเลือกตั้ง ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ